สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับภูมิออสเรนโอ้วันนี้มาเสียงก็แบบอลังการ ครั้งก่อนเราเล่นไอ้ตัวภาคหนึ่งนี้ไปนี่ ล่าท้าผีมาปี 2005 โอ้ยมันเก่าไปไหมเนี่ยช่างมันเถอะ ตอนนี้มัน2558แล้วนี่หว่าช่างหัวมันเล่นไปวันนี้จะมาเล่นภาค2เอาละเข้ามาพบกับเสียงหยองๆแล้ว มันอยู่ณที่หนึ่งที่กระท่อมหลังหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าที่ไหนแต่รู้แต่ว่าโอ้โห โคตรวังเวงครับตอนนี้ ไม่รู้มันจะมีตัวอะไรโผล่มาบ้างก็ไม่รู้ โอเค รู้แล้วว่า The House ภาค2 skip ได้ไหมเนี่ยขี้เกียจ skip ว่ะอ้าว นานเสียงประตูเหมือนเดิมแวะ เคาะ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 เปิดเปิดเปิด สวัสดีครับมาส่งไก่ KFC ครับ ผมมาจากรายการ DHS นะครับจะมาขอล่าท้าผีวันนี้ You are the House ด่านที่หนึ่งนะครับเรามาอยู่กันด่าน ที่ไหนก็ไม่รู้ห้องอะไรวะห้องรับแขกเหรอ อ๋อครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราติดต่อทางศูนย์ DHS ก่อน สวัสดีครับคุณปั่นตอนนี้นะครับผมอยู่ในบ้านร้างอย่างที่คุณบอกนะครับ เงียบ สงสัยขึ้นแถวนี้ไม่มีสัญญาณ อ๋อเนี่ยโอ้โหรูปครอบครัวอันนี้คุณแม่อันนี้ก็น่าจะลูกสาวอันนี้ก็น่าจะคุณพ่อ <coughs> โอ้ยคุณปั่น อาจจะ อ่าฮะอือฮึโอเคเออฮะเออใช้ได้โอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้ว เปิดไฟเอา ก็เปิดไม่ได้วะ อุ้ยขอบตาดำแสดงว่าเป็นคนนอนดึกสงสัย โอ้ย ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะน่ะ อุ้ย อะไรตุ๊กแกเหรอ อะไรเหมือนมีบางอย่างในท่อ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยมีวิญญาณซ่อนอยู่ วิญญาณอะไรอ่ะ อ๋อร้องไห้อ่ะเขามาร้องไห้เสียใจร้องไห้ที่บ้านเขารก จนมีแต่ขี้หนูขี้แมลงสาบ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยมีเลือดหกลงมาด้วยมีเลือดหกลงมาด้วย มีเลือดหยดลงมาจากด้วยสงสัยโอ้โห มีผีเป็นเมนแน่นอน มันก็ยัง เอ๊ะทำไมกดไม่ได้วะ จะเอาอุด ใครมากระซิบหู ฮัลโหลคุณปันครับคุณปันครับโอ้ยตาย 3G ไม่มีสัญญาณ อุ้ยได้แบบอุ้ยตุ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 ย โอ้โห ผีเมด ครับหัวใจเต้นแรงๆครับชีพจรอึดอัดอึดอัดอึดอัดแล้ว โอ้ยยอม เอ้าคือเปลี่ยนแล้วอ่ะ โอ้โห1965ไฟก็เสีย หลอน โอ้โห เวรกรรม โอ้ยมาเมื่อกี้ไม่เสียซ่อมแล้ว โอ้โหร้องง่ายก็อย่าร้องง่ายได้ไหมคุณหลอน โอ้ย โอ้มันคงไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้วนะคราวนี้ แต่มันก็ยังเปิดไม่ได้อยู่ดีอะไรของมันเนี่ย ภาคสองมันไม่เห็นจะมีอะไรน่ากลัวเลยเนี่ยเห็นผีโผล่มาไม่กี่ตัวเอง ไม่เหมือนกับภาคหนึ่งอ่ะโอ้โหมันไม่ค่อยโอ้โห จะได้ยินแต่เสียงผีตัวไหนร้องไห้นะฮะ อะไร ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าจนดีใจจนร้องไห้อ่ะไม่มั้ง โอ้ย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 ตาโบ ผีตาโบผีตาโบ โอ้ยผีตาโบเจอแล้วผีตาโบ เอารูปร้องไห้ เฮ้ยนึกว่า โอ้โห โอ้โหครับ โอ้ยมันจะมีอะไรโผล่มาอีกไหมเนี่ยคราวนี้เนี่ย ยิ่งหลอนๆอยู่เนี่ย โอ้ยเป็นเลือดอีกแล้ว อย่าบอกว่ามีใครโดนชกจนฟันหักอีกเหมือนในภาคนะครับ โอเค มันนี่เอง อ่ะอีกแล้ว โอ้ยด่านสองมันนี้ทุกทีอยู่แต่ในห้องน้ำ นี่อย่าบอกนะว่าตอนจบแม่งผีมันจะออกมาจากส้วมนะโอ้โหตายไม่ใช่ผีแบบปกติแต่เป็นผีขี้ ผีตกส้วมมาแบบมีคนฆ่าตัวตายโดยการ กินยาพิษเข้าไปเหมือนครั้งก่อนแล้วก็อ้วกมา แล้วก็ตกส้วมตาย ใช่ที่ไหนแล้ววะ อย่าบอกว่าจะโผล่มาจากพม่า เอ้าไม่มีเอ้าโอ้โหย เฮ้ยเอาอีกดิโอ้โหระบบอัตโนมัติ ไฮเทคเฉพาะผ้าม่านแต่ส่วนบ้านโคตรล้าสมัย Holy Bible คัมภีร์แห่งแสง เปิดน้ำ เอ้าน้ำก็เหมือนเดิม อุ้ยอุ้ย ขอโทษนะครับถ้าคุณที่จะเข้ามาขี้ต่อยังไม่ต้องเข้ามานะครับพอดีผมกำลังเข้าอยู่นะครับหัดมีมารยาทเลยนะครับ จะเปิดน้ำ ต้องได้เสียงขยับน้ำ น้ำก็ไม่ไหล น้ำมันก็ไม่ไหล ไม่ไหลอีก แหม มันก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลย อะไรอ่ะ โอเค เปิดอีกรอบ อุ้ยอุ้ยโอ้ยเงาใครโอ้เงาใครโอ้ย ไม้มันใส่มาแล้ว จะเอ๋ จะเอ๋ อุ้ยเป็นเลือดเลยเป็นเลือดออกมาเลยปิดน้ำก่อน เขียนด้วยเลือดอีกโอ้โหอย่างนี้ใครจะไปอ่านออกแล้ววะ โอ้โหสวยชิบ โอ้โหคัมภีร์ไบเบิล โอเค มันก็ยังไม่มีอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยตีนใครตีนใคร เฮ้ยไม่ได้กดเปิด โอ้โหเท้าเน่าหน้านอนแน่นอนเลย สวัสดีครับคุณเป็นใครครับทำไมคุณถึงคิดสั้นมาฆ่าตัวตายในห้องน้ำครับ ไม่ตอบอีก เดี๋ยวติดต่อไอ้ปันก่อนฮัลโหล ได้ยินหรือยังคราวนี้ขอให้ตอบได้เถอะ ช่างหัวมันเถอะ ถ้ารอบนี้ให้ปั่นมันพูดออกมาก็ดีแต่พอดีไอ้ปั่นมัน ไม่ยอมพูด นี่ก็ทำมันเหมือนติดต่อทางวิทยุเนี่ยแต่แท้จริงมันไม่ใช่ รอยเท้ายังอยู่เหมือนเดิมไม่ไปไหน ถ้าเกิดไอ้ปั่นอยู่ด้วยขอให้มันพูด3 คำหน่อย พูดสัก3 คำออกมาดิน่าจะให้คนอื่นได้ยิน แต่ ช่างหัวมันมันไม่พูดช่างมัน โอ้ยโอ้ยกูบอกกูเข้าส้วมอยู่มึงจะขอทำซากอะไรวะไอ้เหี้ยนี่จะไข่มาขอเดี๋ยวอีเดี๋ยวคัมภีร์ฟาดหัวเลยเนี่ย เข้า รอยตีน โอเค ฮะ มึงจะไม่หยุดเคาะเลยใช่ไหม โอ้ มึงเคาะครั้งที่เสียงถ้ามึงไม่หยุดเคาะจะวิ่งออกไปฟาดหัวมึงนะ เฮ้ยเงาไงวะ เอา โอ้โหเลือด พูดเอาโอ้โหโอ้โหมันยืนกอดอกเลย มันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าภาคหนึ่งว่ะ ห้องนอน เนี่ยข้างนอกเป็นป่าเนี่ยมืดเต๋อเลยไฟเฟยก็ไม่มีสักอัน ดี เฮ้ย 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 โอ้โหเพลงหลอนว่ะ โอ้ อ๋อห้องของไอ้นี่ ห้องของไอ้นี่นี่เอง อย่าบอกนะว่าวิญญาณไอ้นี่มันหลอกอ่ะ ไม่ใช่ว่าตอนจบเป็นมีหัวผู้หญิงตกลงมาเหมือนในภาคหนึ่งอะที่แบบโอ้โห คงจำกันได้ดีนะครับในภาคหนึ่งอะตอนนั้นที่เล่นในด่านแรกอะแล้วตอนจบมันมีหัวเด็กผู้ชายตกลงมาลองคิดดูดีๆดิ นั่นแหละ สงสัยดูถ้าภาคสองต้องเป็นหัวเด็กผู้หญิงตกลงมาแน่นอน โอ้ยเพลงก็อยู่สักทีเลยนะมาเดี๋ยวคว้างทิ้งซะเลยเนี่ย โอ้ย โอ้ย ฟังแล้วขนลุก โอ้ยกระจกสะเทือน ไม่หยุดใช่ไหมไม่หยุดใช่ไหม เอาผีไปหมุนเลย เฮ้ยนี่หงุดหงิดนะเว้ย โอ้ยยังไม่จบอีกโอ้ยกูรำคาญเสียงเพลงนี้ดี โอ้ย อย่าบอกว่าด่านสามมันจะต้องมาฟังเพลงอย่างนี้อย่าง เดียวเนี่ย ฟังพอเพลงจบปุ๊บวูบไปด่านต่อไปได้เลยหรือเปล่า ฮะ มันไม่มีเหี้ยอะไรโผล่มาเลยเนี่ย หงุดหงิดแล้วเนี่ย เดี๋ยวติดต่อคุณปันไปก่อน คุณปันครับตอนนี้นะครับผมมาอยู่ในห้อง นอนของเด็กผู้หญิงนะครับผมอยู่หนึ่งคนแล้วก็ตากล้องอีกหนึ่งคนนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าไอ้เพลงนี้มันจะหยุดเมื่อไหร่ <coughs> โอ้เพลงลันลาบายอีกโอ้โห เอาไงดีครับคุณตากล้องจะทำยังไงดีให้เสียงเพลงนี้มันหยุดดีครับ
ผมไม่รู้เหมือนกันครับ ยังไงก็ให้มันเล่นต่อไปนะครับมันคงไม่มีอะไรเด็ดๆโผล่มาแล้วล่ะครับฟังเพลงเพราะๆไปดีกว่านะครับจะได้ไม่เครียด
ครับไม่เครียดแต่กูเครียดน่ะ
ครับผม ว่าแต่ติดต่อคุณปันได้หรือยังครับ
โอ้ยยังเลยครับ อะไรเนี่ยครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย โอ้โหนี่ครึ่งชั่วโมงแล้ว ยังไม่มีตัวอะไรโผล่มาเลยเนี่ยโอ้ย เอ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยตุ๊กตามีหัวเราะคุณตากล้องได้ยินไหมครับ
ได้ยินสิครับเหมือนจะเริ่มแล้ว
อุ้ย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  อุ้ย
เออ
คุณตากล้องครับรอบนี้คุณแค่ถ่ายเฉยๆนะครับไม่ต้องพูดอะไร
ครับผมครับผม
ไม่แน่ว่าอาจจะมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างอยู่ในห้องแห่งนี้ก็เป็นได้ โอ้โหหัวเราะอีกแล้วหัวเราะอีกแล้ว เดี๋ยวติดต่อคุณปัดไปก่อนคุณปัดครับ ดูถ้าเราต้องการกำลังเสริมหน่อยแล้วล่ะครับผีห้องนี้น่าจะเฮี้ยนน่าดู ไอสัตว์ 3G ไม่ทำงาน อุ้ยกระดาษมาจากไหน อะไร อะไร ไอพูดที่ทั้งคืนแล้วนี่อะไรอ่ะเลิฟไอ อ้อเก่ง อุ้ย ชิบหาย โอ้ยมาเล่นกับฉันเถอะ ชิบหาย โอ้ย โอเคครับแล้วกระดาษอะไรเนี่ย อ๋อนะน่าจะเป็นภาพนั้นแน่นอน ภาพในด่านหนึ่งอ่ะเนี่ยไอ้ด่าน เดอะรูมเนี่ย มันมีทั้งแม่ลูกแล้วก็พ่อเดี๋ยวในรูปมี3คนแล้วไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย ใครวะช่างหัวมันไม่รู้จัก ฝาแฝด โอ้ยชิบหาย เย้ไปด่านต่อไปได้แล้วแค่เห็นภาพแค่นี้ What the fuck ไอ้เหี้ยโอ้ย โอ้ยมีของดีแถม ด่าน4นะครับผม โอเคครับมาอยู่ในด่านที่4นะครับ ขนาดนี้นะครับ 3G ก็ยังไม่มีสัญญาณนะครับยังติดต่อคุณปัดไม่ได้เลย เหมือนเป็นสวิตช์ไฟ ไม่แน่ใจว่าด่านนี้เป็นยังไง เฮ้ย เปิดไฟแล้ว เดี๋ยวนะกูจะไม่ยุ่งกับสวิตช์ไฟแน่นอนเดี๋ยวจะเป็นแบบในภาคหนึ่งอะยุ่งปุ๊บแม่งไฟดับเลยแล้วผีมาตอนไหนก็ไม่รู้ เชื่อ นั่นไงยาพิษอีกแล้ว อะไรอะ โอ้โห อย่าไปยุ่ง เสียงคออีกแล้ว ทำไมคอบ่อยๆ นี่รอยเชือกนี้ไว้ทำอะไรเนี่ย สงสัยมีคนก่อปูนยังไม่เสร็จแน่เลยเนี่ย นี่ไงมันมีอะไร อ้าว โอ้ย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 ตกใจหมดเลย เอาอีกคนละคนคิดสั้น โอ้โหอาถรรพ์ โอ้อาถรรพ์ โอ้ยกินหมูมาติดคอ เอาชิบหาย เอา เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยกุญแจ เอา กุญแจ อะไรของมันเนี่ย อุ้ย โอ้โห หายไปอย่างลับๆกระดาษอะไร อุ้ย ตื่นเต้นเลย เอา โอ้ยตาม หุ้ย โอ้ยเด็ก ด้วยกันเอาออกเป็นเด็กที่ป่วย เป็นโรคเอดส์โอ้ ไม่ออกแฮะ โอ้ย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  มีทีเด็ดอีก มาถึงด่านสุดท้าย ด่านอะไรอีกละคราวนี้ The Safe Room มีแก้รหัสเหรอ เฮ้ยกูจำได้กูเห็นอยู่เมื่อกี้จำได้เลย อ่ะฮะ ถูกแล้วได้โอ้ทำไม แฮลอะไรทูเดมาใหม่ เอ้าโจนึกว่าจะมีเงินซ่อน อะไรอีกอะ อุ้ย เอาอีกแล้ว คุณตากล้องครับว่าแต่ตอนนี้มันยังไงแล้วครับเนี่ยเปิดเซฟมามีตัวอะไรออกมาด้วย
คงเป็นผีจูออนนะครับ
โอ้ยเวรกรรม อุ้ย โอ้อัตโนมัติ คุณตากล้องครับผมว่าคงจบไปดีแล้วใช่ไหมครับ
แน่นอนครับผมจบด้วยดีนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ
อะไรครับคุณตากล้อง
ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรอยู่ข้างล่างเท้าเราก็ไม่รู้
เหรอ เอา โอ้ย อีกแล้วโอ้ยเสียงมันอีกแล้ว นั่น โอ้ยขอพูดอีกคำหนึ่งนะอีกครั้งหนึ่งไอสัตว์กลางหน้ากูเลย กลางหน้ากูรอบสอง ยอดยังไงวะ ปิดกล้องกองถ่ายกลับบ้านเลย โอ้ย กลับเลยครับคุณตากล้อง
ครับผมรีบกลับไปหน่อยผมจะไปเปลี่ยนกางเกงแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะอย่าบอกว่ากลัวจนฉี่ราดเลย
ครับผม
กูว่าแล้วมันก็ไม่ต่างอะไรจากภาคหนึ่งเลย เอาเป็นว่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับส่วนอีกอันหนึ่งที่เป็นภาคฮาโลวีนไม่รู้จะเล่นดีไหมลองคิดดูอีกทีก่อน <laughs> บ๊ายบายครับ
Could break my bones, but anything you say will only fuel my lungs. Don't mind us, we're just spilling our guts. If this is love, I don't wanna be loved. You pollute the room with a filthy tongue before an audience someday.